สวัสดีนะคะ วันนี้แอดมินอยากจะคุยเรื่องสาวเก่งคนหนึ่งค่ะ เธอเนี่ยถือว่าเป็นไอดอลของแอดมินเลยนะคะ เธอก็คือคุณช่อพรรณิการ์ วานิชค่ะ เธอเนี่ยเป็นสาวเก่งนะคะ หนึ่งในแกนนำสำคัญของอดีตพรรคอนาคตใหม่นะคะ เธอมีจุดยืนแน่วแน่ค่ะในการแก้มหนึ่งหนึ่งสองนะคะ เรามาดูประวัติคุณช่อพรรณิการ์ วานิชกันสักนิดนึงนะคะ เธอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมค่ะ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ อายุก็ สามสิบห้า ปีเองนะคะ ถือว่าอายุยังน้อยนะคะเป็นชาวกรุงเทพโดยกำเนิดค่ะ การศึกษาปริญญาตรีคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ แล้วก็ปริญญาโทนะคะ จากมหาวิทยาลัยอันดับต้นของโลกเลยค่ะ นั่นก็คือ แอล เอส อี นะคะ London School of Economics and Political Science นะคะ วิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และรัฐศาสตร์แห่งลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ จบเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ คุณช่อนะคะ เธอสนิทสนมนะคะ กับสองคู่หูก็คือพ่อของฟ้านะคะ คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะ และก็สนิทสนมกับอาจารย์ป๊อกปิยบุตรแสงกนกกุลด้วยนะคะ คุณช่อเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งใน สิบหก กรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่ค่ะ ชุดที่ถูกห้ามเล่นการเมืองนะคะ โดยในครั้งนั้นเนี่ยมติศาลรัฐธรรมนูญค่ะ สั่งให้ยุบพรรคอนาคตใหม่นะคะ แล้วก็ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค สิบ ปีค่ะ ก่อนที่เธอจะมาสังกัดในคณะก้าวหน้านะคะ เธอมีจุดยืนค่ะ เรียกร้องแก้ไขมหนึ่งหนึ่งสองมาตลอดนะคะ จนวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานะคะ ศาลสั่งตัดสิทธิ์ลงเล่นการเมืองตลอดชีวิตค่ะ จากกรณีที่ศาลฎีกาพิพากษาค่ะ ว่าเธอเนี่ยฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงกรณีโพสต์ในโซเชียลมีเดียค่ะ เมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วนะคะ พาดพิงสถาบันนะคะ มีหลายส่วนในคำพิพากษาค่ะ ที่ถูกตั้งคำถามจากสังคมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อสังเกตเรื่องเวลากระทำที่เกิดก่อนการรับตำแหน่งทางการเมืองนะคะ และคำถามเรื่องเสรีภาพในการแสดงออกค่ะ ที่ควรเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตยนะคะ ทั้งยังมีกรณีที่การกระทำดังกล่าวเนี่ยเคยถูกฟ้องนะคะ ในฐานความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ แต่ศาลอาญาเนี่ยมีคำสั่งยกฟ้องนะคะ นั่นจึงเป็นเหตุผลนะคะ ทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยเขามองว่าเหตุการณ์นี้ค่ะ ตอกย้ำทำให้เห็นถึงความจำเป็นนะคะ ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ หรือการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะ โดยการปฏิรูปอำนาจและที่มาขององค์กรอิสระค่ะ เป็นวาระที่ขาดหายไม่ได้นะคะ ซึ่งจำเป็นต้องรวมถึงหนึ่งนะคะ การวางขอบเขตอำนาจให้สมเหตุสมผลค่ะ และไม่เปิดช่องให้ถูกใช้ในการขัดขวางเจตนารมณ์ของประชาชนนะคะ ข้อสอง การปรับกระบวนการสรรหารับรองผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระนะคะ ให้ยึดโยงกับประชาชน และก็ไม่ผูกขาดไว้กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทางการเมืองค่ะ ข้อสาม การสร้างกลไกในการตรวจสอบ และก็กลไกรับผิดชอบขององค์กรอิสระนะคะ ดังนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธเรื่องมาตรฐานจริยธรรมตามกลไกของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ จะถูกใช้กับนักการเมืองคนใดหรือจากพรรคการเมืองใด และไม่ว่าพฤติกรรมของนักการเมืองคนนั้นจะเป็นสิ่งที่ท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แต่ทันทีที่สังคมไทยนะคะยอมรับให้การใช้อาวุธนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องปกตินะคะ นั่นเท่ากับเรายอมรับให้มีการทำลายล้างกันทางการเมืองอย่างไม่ชอบธรรมค่ะ จนสุดท้ายมาตรฐานจริยธรรมอันเลื่อนลอยและก็ไร้มาตรฐานนี้นะคะ จะเป็นอาวุธหวนกลับมาบ่อนทำลายหลักการสำคัญของระบอบประชาธิปไตยได้ค่ะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ ตัวคุณช่อเองเขาก็ให้สัมภาษณ์นะคะ เขากล่าวว่าก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากตอนนี้ เพียงแต่ว่าที่เคยคิดว่าจะรอหกปี พอพ้นโทษตัดสิทธิ์ตอนแรกจะกลับมาเป็นสสและรับตำแหน่งทางการเมืองต่อ แต่คงไม่ต้องรอแล้ว แต่ยืนยันว่าบทบาทของตนที่ผ่านมาตั้งแต่ในยุคพรรคอนาคตใหม่จนถึงขณะนี้จะเป็นอย่างไร ก็จะยังคงเป็นแบบนั้นทุกประการ และขณะนี้ใกล้ถึงการเลือกตั้งสมาชิกอบต.ทั่วประเทศ ก็จะช่วยเตรียมงานทำงานลงพื้นที่นะคะ คุณช่อกล่าวนะคะ ทำนโยบายหาเสียงทั้งสามระดับ และในการเลือกตั้งสสสมัยหน้า หากพรรคก้าวไกลยังใช้ตนอยู่ ก็จะยังเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้พรรคต่อไป รวมถึงการวิจารณ์ การวิเคราะห์ ให้ความเห็นทางการเมืองใดๆ ก็ยังคงทำผ่าน YouTube นะคะ และก็ TikTok ต่างๆ ดังนั้นอะไรที่เคยเห็นตนทำอย่างไรก็จะยังคงเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ส่วนเรื่องการลงสมัครรับเลือกตั้งสสไม่ได้ ก็ไม่ได้มีความหมายอยู่แล้ว เพราะตนเข้ามาทำงานการเมืองไม่ได้หวังเป็นสสและรัฐมนตรีเท่านั้น แต่อยากผลักดันสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดกับประเทศ และยังทำต่อได้นอกสภาค่ะ ก็ยังกล่าวเพิ่มนะคะว่าเขาเนี่ยสะกดคำว่าท้อไม่เป็นค่ะ และไม่ท้อนะคะ พร้อมทั้งเห็นว่ากรณีที่นางสาวปารีณาไกรคุปต์นะคะ และนายศิระเจนจาคะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองก็ไม่ได้ต่างอะไรกับตนนะคะ ซึ่งเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองคนไหนที่ถูกตัดสิทธิ์จากมาตรฐานทางจริยธรรม สามารถตัดอนาคตทางการเมืองของนักการเมืองได้ขนาดนั้นจริงหรือนะคะ อันนี้คุณช่อเขาสงสัยนะคะ ซึ่งเห็นว่าหากนักการเมืองจะไม่มีอนาคตควรจะไม่มีจากการที่เขาเนี่ยไม่มีคนเลือก คือประชาชนเนี่ยควรเป็นผู้ตัดสินอนาคตของนักการเมือง ไม่ใช่มาตรฐานทางจริยธรรม ส่วนตัวแล้วนะคะ แอดมินเห็นว่าคุณช่อเนี่ยเธอเป็นสาวรุ่นใหม่ค่ะ เป็นสาวเก่งแกร่งสุดสตรองนะคะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่ลงมือสร้างสังคมในแบบที่ตนเองเชื่อค่ะ เริ่มต้นจากการเป็นสื่อสารมวลชนนะคะ สู่การลงเล่นการเมืองค่ะ รับบทบาทโฆษกพรรคอนาคตใหม่นะคะ แล้วก็เป็นสสหญิงในสภาที่เรียกว่าทิ้งลวดลายให้จดจำมากๆค่ะ แม้ในวันที่เธอถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะคะ และจนถึงตอนนี้ที่ถูกตัดสิทธิ์ลงเล่นการเมืองตลอดชีวิตค่ะ เธอก็ยังคงเดินหน้านะคะ เดินต่อไม่ลดละไม่ท้อค่ะ กับการส่งเสียงแล้วก็ทำงานในนามคณะก้าวหน้านะคะ แอดมินเองก็ยังคงคิดเหมือนเดิมค่ะ และก็คงคิดว่าเธอก็คิดเหมือนกันนะคะ ว่าการเมืองเนี่ยยังเป็นหนทางในการเปลี่ยนแปลงประเทศได้ค่ะ เปลี่ยนแปลงสังคมให้เป็นอย่างที่เราเชื่อได้ ซึ่งในระหว่างทางเนี่ยอาจจะมีความผิดพลาดค่ะ อาจจะเกิดการบกพร่องได้ มีอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นได้ค่ะ เกิดบาดแผลได้นะคะ แต่เราต้องไม่เลิกค่ะ ต่อให้สุดท้ายโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตนะคะ ไม่ได้ทำให้เราจบชีวิตทางการเมืองนะคะ เรายังคงมีชีวิตอยู่ค่ะ อยู่ตรงไหนไม่ใช่สาระสำคัญที่สุดนะคะ เราทำงานได้ค่ะ ทำงานต่อไปได้ในทุกที่นะคะ และในทุกบทบาทที่จะช่วยขับเคลื่อนสังคมค่ะ เหตุการณ์นี้ยิ่งตอกย้ำนะคะ ว่าพวกเราเนี่ยมาถูกทางแล้วนะคะ ถ้าเขาพยายามสกัดเราเนี่ย เขาต้องตระหนักค่ะว่าเราเนี่ยสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริงถูกไหมคะ เป็นกำลังใจให้เธอนะคะ แล้วก็ยังคงให้เธอเนี่ยเดินหน้าต่อไปค่ะ ติดตามเธอนะคะ ดูว่าเธอจะผลักดันสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศตามความฝันของเธอได้หรือไม่นะคะ ประโยคของคุณช่อเคยกล่าวไว้ค่ะ คุณช่อเคยให้สัมภาษณ์ว่าชีวิตช่อต้องการอยู่ในโลกนี้และจากไปโดยที่สังคมที่เราอยู่เนี่ยดีขึ้นกว่าตอนที่เราเกิดมาค่ะ คำกล่าวที่ครูใหญ่กล่าวไว้เช่นกันค่ะ ครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์นะคะ เขากล่าวว่าอย่าว่าแต่เด็ดช่อเลย ต่อให้ตัดรากถอนโคนได้ ยังไงเมล็ดพันธุ์มันก็กระจายไปทั่วแล้ว ใช่ค่ะ แอดมินอยากฝากให้ทุกคนคิดนะคะ เดินหน้าต่อไปค่ะ อย่าท้อนะคะ ทุกคนสามารถขับเคลื่อนสังคมนี้ได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณช่อพรรณิการ์นะคะ และก็ทุกๆคนด้วยนะคะ